เธอคือหญิงสาวผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาแรงกล้าและเชื่อมั่นในคุณธรรมอย่างสุดหัวใจ
Yes, let's do this.
สวัสดีเหล่าชาว Hazbin and Helluva ในวิดีโอนี้เราจะพาไปเปิดแฟ้มประวัติ เจ้าหญิงแห่งดินแดนชำระบาป Charlie Morningstar Charlie นั้นปรากฏตัวครั้งแรกใน Hazbin Hotel Plot เธอปรากฏตัวในฐานะนางเอกดำเนินเรื่อง โดยเอกลักษณ์ของเธอนั้นคือ บุคลิกที่มีความ active สูง และทัศนคติในแง่บวกที่สูงเหมือนกัน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ แม่งโคตรน่ารักไง
Okay, it's worth it.
ตัวของชาลีถือกำเนิดจากนรกโดยมีพ่อเป็นเทวทูตตกสวรรค์และมีแม่เป็นผู้หญิงคนแรก นั่นก็คือลูซิเฟอร์และลิลิธนั่นเอง ชาลีนั้นเติบโตมาพร้อมกับความอบอุ่นที่ผู้เป็นพ่อและแม่ได้มอบให้อย่างไม่ขาดสาย แน่นอนมันช่างสมบูรณ์แบบไปเลยว่าไหม จนกระทั่งวันปีใหม่ได้มาถึง ในทุกๆวันนี้ชาลีจะอยู่ในพื้นที่ปิดไม่ให้เห็นโลกภายนอก ซึ่งเป็นความหวังดีจากผู้เป็นพ่อและแม่ที่จะไม่ให้เห็นความจริงอันโหดร้ายนั่นเอง แต่แล้ววันหนึ่งชาลีก็ได้เข้ามาในห้องทำงานของพ่อ และตอนนั้นเอง ความสงสัยก็ได้รับการเติมเต็มในที่สุด
Welcome to the real hell.
What is this?
และเหตุการณ์นี้ทำให้ชาลีเริ่มเกิดความคิดที่จะช่วยเหลือคนของเธอ แน่นอนนั่นคือการล้างบาป และเมื่อเธอได้เสนอเรื่องนี้กับผู้เป็นพ่อ ตัวของผู้เป็นพ่อนั้นก็ได้มองว่าเป็นเพียงเรื่องตลกของลูกสาวตัวเองเพียงเท่านั้น แน่นอนผู้เป็นพ่อก็จึงปฏิเสธแทบจะทันควันกันเลยทีเดียว แต่ตัวของชาลีนั้นก็ไม่ได้ว่าจะหยุดทันที แต่เธอแค่หาทางที่จะลงมือทำอีกครั้งหนึ่ง หลายๆ ปีผ่านมาตัวของชาลีก็ได้พบรักกับปีศาจหนุ่มคนหนึ่ง เขานั้นมีนามว่าซิวาทาน วอนเอลดริช เขานั้นเป็นคนรักแรกของชาลี แต่แล้ววันหนึ่งความสัมพันธ์ของสองคนนี้ก็ไปไม่รอด และทำให้ความสัมพันธ์นี้ก็จบลงอย่างน่าเศร้า และหลายๆปีต่อมาชาลีนั้นก็ได้พบรักครั้งใหม่ ผู้หญิงคนนั้นจะเป็นคนที่คอยผลักดันและสนับสนุนในสิ่งที่ชาลีตั้งใจทำมาตั้งแต่แรก เธอคนนั้นมีนามว่าวาเกธา ในตอนแรกพวกเขาทั้งสองเริ่มจากความสัมพันธ์เป็นเพื่อนและมิตรสหายที่ดีต่อกัน และพอผ่านไปพวกเขาทั้งสองก็ได้พัฒนาจากมิตรสหายมาเป็นคนรักกัน นั่นคือจุดเริ่มต้นเจ้าหญิงผู้ศรัทธาในความดี และผู้ที่จะกบฏกับตัวของผู้เป็นพ่อของตน ชื่อจริง ชื่อ Charlie Morningstar เป็นเพศหญิง เป็นปีศาจที่เกิดจากนรก รสนิยมทางเพศ เป็นไบเซ็กชวล อายุ สองร้อย ปีขึ้นไป ครอบครัวประกอบด้วยลูซิเฟอร์คือพ่อ ลิลิธคือแม่ เพื่อนประกอบไปด้วย Angel Dust คือเพื่อน Russell and Dazzle เป็นบริการด อลัสเตอร์เป็นพนักงาน ฮัสก็พนักงาน ฮิฟตี้ก็พนักงาน ความสัมพันธ์เชิงโรแมนติก วาเกธาหรือแว็กกี้ เป็นแฟนที่กำลังคบหากันอยู่ ซีเวทานวอนเอลดิชเป็นคนรักเก่า ศัตรู เฮลซ่าวอนเอลดิชและเคที่คิลจอย ความสัมพันธ์อื่นๆ The Von Eldritch Family เป็นเชิงเพื่อนวงตระกูล ครอบครัว ธุรกิจ ส่วนในด้านพลังและความสามารถ พลังแต่กำเนิดคือการแปลงกายเป็นปีศาจเต็มตัว ตัวของชาลีสามารถแปลงเป็นปีศาจที่น่ากลัวและทรงพลังกว่าได้ ความสามารถในการบิน จากคำกล่าวของฟราวติสหรือผู้ร่วมสร้างโปรเจกต์ Hazbin Hotel ตัวของชาลีและลูซิเฟอร์สามารถที่จะเรียกปีกออกมาบินได้ ชาลีนั้นสามารถพูดได้สองภาษาคือภาษาอังกฤษที่สามารถพูดได้อย่างคล่องแคล่วและชำนาญ และอีกภาษาคือภาษา Demonic เป็นภาษาที่เติบโตมาและเรียนจนพูดได้อย่างคล่องแคล่วเช่นกัน ส่วนในด้านการต่อสู้นั้น ชาลีมีความสามารถต่อสู้ในระยะประชิด สามารถเห็นได้ใน Hazbin Hotel Plot ชาลีแสดงให้เห็นถึงการไม่ลังเลที่จะตอบโต้กับผู้ที่จะเป็นปฏิปักษ์ต่อเธอ ความสามารถทางดนตรี ชาลีนั้นมีพรสวรรค์ในด้านทางดนตรีที่สูงมากๆ และแน่นอนชาลียังสามารถเล่นเปียโนได้อีกเช่นกัน และนอกจากความสามารถทางดนตรีนั้น เธอเป็นนักเต้นที่มีทักษะและเรียนรู้ได้ไวมากเช่นกัน ดังฉากใน Hazbin Hotel Plot ชาลีสามารถเต้นอย่างสมบูรณ์แบบและเข้ากับจังหวะการเต้นของอลัสเตอร์ได้อย่างดี แต่ตัวของชาลีสไตล์การเต้นจะเป็นการเต้น tap เป็นสิ่งที่เธอเต้นเก่งมากที่สุด ความสามารถเฉพาะตัว ความสามารถในการเรียกไฟออกมา ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของดอกไม้ไฟ และในฉากที่เกิดการทะเลาะในห้อง หกหกหก News นั่นก็คือฉากที่ทอมทิชได้ลุกเป็นไฟขึ้นมานั่นเอง นั่นคือการแสดงให้เห็นว่าชาลีมีความสามารถในการเรียกไฟออกมาใช้งานได้ การใช้เวทปีศาจของชาลีนั้น ในฐานะที่ตัวของชาลีเป็นลูกของลูซิเฟอร์ ชาลีสามารถเข้าถึงเวทมนต์ระดับสูงได้เช่นกัน ผู้ให้เสียงพากย์คือคุณจิลแฮร์ริส แต่คนร้องเป็นคุณเอลซี่เลิฟล็อก ขอบคุณสำหรับเสียงพากย์และเสียงร้องดีๆจากสองคนนี้นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย นี่เป็นอีกครั้งที่ลองเอาของทาง Official และ Fandom เข้ามาปะปนกัน ก็ถือว่าเราต้องรอข้อมูล Official บางส่วนเข้ามายืนยันกันอีกทีนึงนะครับ คิดเห็นว่ายังไงสามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับคุณผู้ชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเรา ALONGETHER สำหรับวันนี้พวกเรา ALONGETHER ขอลาไปก่อน เจอกันในประวัติตัวละครคลิปหน้า ทุกท่านฝันดีครับ